เคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ทำไมห้องเราไม่ได้ธงเขียวสักทีเนาะ เราก็ทำเขียวทุกวันอยู่นะ
โอ้ ห้องเราอ่ะทำกันดีดีเนาะวันหนึ่งก็ทำวันละคนสองคน คงจะได้ธงเขียวอยู่มั้ง
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ ครูได้ทราบข่าวจากท่านผู้อำนวยการว่า จะมีคณะครูและนักเรียนจากอุบลราชธานีมาดูงานที่โรงเรียนเรา ฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนได้ทำความสะอาดครูให้เวลา 15 นาที
เขตรับผิดชอบไกลก็ไกลเนาะ แถมยังทำทุกวันอีกเบื่อว่ะ
โอ้โห เปิดเรียนมาวันแรก ทำไมขยะเยอะอย่างเงี้ย
เออว่ะทำไมขยะมันเยอะอย่างนี้วะ
เฮ้ยแถวนี้มันพามาถึงว่ะ มานั่งออฟฟิศดีกว่ามา บายมาก
เล่นเฟซได้แต่อย่าเสนอเฟซนะ
อะไรคือเสนอเฟซ
ก็เสนอหน้าไง
เฮ้ย เล่นก่อนได้ปะ มาช่วยกันกวาดก่อนเนี่ยจะหมดคาบอยู่แล้วเนี่ย
ใครขยันก็ทำไป ขอเล่นเฟซก่อนถึงมาสนุก
เฮ้ยออกดังแล้วว่ะเสียดายเนาะกำลังสนุกเลยไปเรียนกันเดี๋ยวโดนทำโทษ
เฮ้ย มาช่วยเก็บไม้กวาดก่อนดิ
เฮ้ยพวกนี้นี่ ไปเราไปช่วยกันเก็บดีกว่า
อ้าว ครูได้ไปดูเขตนะครับที่เรารับผิดชอบ ไม่สะอาดเลยนะครับ พอได้ย้ำเตือนทุกครั้งเพราะนั้นครูก็จะทำโทษเรานะครับเพื่อให้พวกเราได้มีความรับผิดชอบ ในครั้งต่อไป
นักเรียน จะไปไหนกันครับ
ครูฝ่ายปกครองให้ไปทำเขตตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยเอ็งไปปากโป้งอะไรวะทำไมพวกเราโดนทำโทษ
เปล่านี่เราก็โดนเหมือนกันไม่เห็นดีกันตรงไหนเลยเราก็กวาดแทบตาย
เฮ้ยขี้เกียจเถียงว่ะไปออดเฟซดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิช่วยกันกวาดก่อนดิ
เฮ้ยมาดูนี้ดิ นี่มาดูเจ้ามดพวกนี้ดิ ขับไปเป็นสัตว์ตัวเล็กกันนี่ มันยังมีความสามัคคี ส่วนเราตัวโตซะเปล่า แต่ไม่มีความสามัคคีเลย
ใช่ใช่พวกเราต้องเอาอย่างพี่มดซะแล้ว
เห็นไหม เพราะความสามัคคีอ่ะทำให้งานของเราออกมาสะอาด
โอ้ใช่เลย
ต่อไปอ่ะ เรามาร่วมมือกันเนาะ ทุกคนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำวันละคนสองคนคุณได้ธงแดงอยู่ไหมเฮ้ย
เฮ้ยเสียงหัวดังแล้ว เสียดายเวลาเนาะ
เล่นเฟซได้แต่อย่าเสนอเฟซนะ
อะไรคือเสนอเฟซ
ก็เสนอหน้าไง